สวัสดีครับ พบกับผมเทรนเนอร์วิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องเทคนิคให้เขาเล้าโลมทำยังไงให้เขาเล้าโลม มีสาวๆเยอะมากเลยครับ ที่ถามผมเข้ามาบอกว่าแฟนไม่ค่อยเล้าโลม มาถึงก็จัดการใส่เลยเสียบเลย โดยที่แบบไม่มีการโอ้โลมบทโอ้โลมโอ้ประโลมอะไรขึ้นมาก่อนเนี่ย ผมส่วนใหญ่ผมก็จะตอบไปนะฮะว่าผู้ชายบางคนเนี่ยนิสัยเขาเป็นอย่างนี้ เขาเป็นพวก lazy man เขาไม่ชอบทำเขาไม่มี foreplay อะไรเงี้ย บางคนเนี่ยคือแบบแย่หนักๆเนี่ยบางทีผมต้องบอกต้องทำใจอะไรเงี้ย แต่ผมก็มาคิดดูอีกทีนะฮะบางทีนานๆทีเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีลูกเล่นหรือมีอะไรที่มากระตุ้นให้เขาอยากทำขึ้นมาได้ แต่เนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องถามความร่วมมือจากเขาก่อนนะฮะว่าเขาชอบที่จะเล่นไอกิจกรรมหรือเกมพวกเนี้ยที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้หรือเปล่า เกมพวกเนี้ยผมเคยใช้กับตัวเองมาแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่ามันสนุกดี มันน่ารักดี และอย่างหนึ่งมันสามารถเพิ่มความโรแมนติกได้นะฮะ ซึ่งถามว่าใช้อะไร ใช้พวกของกินฮะ ของกินที่คุณชอบที่เขาชอบ อืม นะ มันมันมันใช้ได้ยังไงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆมาเลยสามข้อจากประสบการณ์นะ เคยมีมีครั้งหนึ่งเป็นวันเกิด ของคนที่ผมเดทอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เซอร์ไพรส์เขานะครับ ด้วยการซื้อเค้กวันเกิดรสชาติที่เขาชอบไป ไปถึงปุ๊บ ผมก็ปิดตาเขาเสร็จ บอกว่ารอแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยเขาคงรู้ว่าผมจะให้เป่าเค้กอะไรเงี้ย ก็ร้องเพลง Happy Birthday to you อะไรเงี้ยแล้วพอเปิดตาออกมาเป่าเค้กเสร็จอ่าเปิดตาออกมาเสร็จอ่าตอนนั้นผมก็ถอดเสื้ออยู่ แล้วผมก็เอาเขาก็เป่าเขาเห็นเค้กจุดผมว่าเป่าเค้กเลยอะไรเงี้ยเสร็จพอเขาเป่าเค้กเสร็จผมก็เอานิ้วผมเนี่ยป้ายไอ้เจ้าเจ้าเจ้าครีมที่เค้กเนี่ยไปป้อนเขาอ่ะป้อนเสร็จอ่ะเขาก็ป้ายมาป้อนผมบ้างพอตอนเขาป้ายมาป้อนผมเนี่ยผมก็เอานิ้วเขามาดูดอ่ะ เริ่มเริ่มละเริ่มสตาร์ทละเสร็จผมถอดเสื้อแล้วนี่ปลดกระดุมเสื้อรอแล้วผมรู้อยู่แล้วไงผมจะยั่วจะเล่นกับเขายังไงไงผมก็เอาไอ้เจ้าครีมเนี่ยมาป้ายตรงตรงนี้ก่อนตรงตรงใกล้ๆคอแล้วก็บอกชิมสิเออเขาก็มาชิมอ่ะพอพอเขาชิมเสร็จผมก็เอาไปป้ายเขาบ้างแล้วผมก็ไปชิมที่ตัวเขาบ้างเสร็จอ่ะทีนี้ก็ก็ เขารู้แล้วไงว่าผมจะเล่นเกมอะไรไงเขาก็เอานิ้วเขาเนี่ยป้ายเจ้าครีมเนี่ยไปทาตรงจุดต่างๆในตัวเขาเสร็จอ่ะผมก็เลยได้ชิมตรงส่วนนั้นส่วนนี้ส่วนนั้นส่วนนี้โอ้โหคุณ มันตื่นเต้นนะมันตื่นเต้นด้วยมันสยิวด้วยมันโรแมนติกด้วยมัน ทำให้เกิดเอ่อเขาเรียกอะไรอะความรู้สึกใหม่ๆอะ ซึ่งบางทีแบบคือสมมุติบางคนที่คบกันมานานๆเงี้ยนะฮะเคยมีอะไรก็แค่มาถึงเปิดเสื้อผ้าเอาทำทำทำจบนอนอาบน้ำอะไรเงี้ยแต่พอคุณมีไอ้ลูกเล่นพวกเนี้ยนานๆทำทีนะไม่ได้ทำทุกวันนะเวลาวันเกิดหรือโอกาสพิเศษเนี้ยคุณมีเค้กขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ยคุณเล่นได้สารพัดเลยคุณไอ้เค้กชิ้นนี้มันเป็นเค้กที่อร่อยที่คุณทั้งสองคนเนี่ยจะอยู่ในความทรงจำไปอีกนานเลยแล้วเวลาคุณคุณคิดขึ้นมาทีไรหรือเกิดวันเกิดของใครขึ้นมาทีไรนะไอ้เค้กเนี่ยคุณสามารถเอามาเล่นได้อย่างที่ผมบอกสมมติ ผู้ชายของคุณเนี่ยนะเขาไม่เคยจะมา จูบหน้าอกหรือดูดหน้าอกหรือเลียนมคุณเลยหรืออะไรเงี้ยนะฮะขอโทษที่ใช้คำไม่สุภาพ คุณสามารถเนี่ยเวลาเล่นเกมเนี่ยอย่างที่ผมบอกค่อยๆป้ายตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ป้ายไปที่ตรงหน้าอกที่ตรงที่เขาอยากให้เขากินเนี่ยเดี๋ยวพอเขามากินเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเขาจะ มายังไงอะฝึกอะฝึกให้เขาเคยชินกับการสัมผัสบริเวณนี้ของคุณแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยบางทีไม่ต้องมีเค้กเขาอาจจะทำได้มันสอนเด็กเนาะ แต่ก็ควรทำนะมันได้ผลนะเพราะผมเคยทำแล้วมันได้ผลมาแล้วแล้วและหลังจากนั้นผมก็เลยชอบกินหน้าอกเขาเป็นของหวานสำหรับผมในมื้อดึกไปเลยอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ถือกระป๋องเนยถั่วมาเพราะว่าไอ้เนยถั่วเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆหนุ่มๆเนี่ยชอบกินไอ้เนยถั่วเนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ป้ายนิดหน่อยไม่ใช่แบบพอบอกเทรนเนอร์วิแค่ใช้เนยถั่วเอามาอาบทาตัวทาตัวผู้ชายจะได้มากินไม่ใช่ก็เหมือนที่ผมบอกเหมือนเค้กนั่นแหละคือเอาอาจจะเล่นแหย่กันก่อนให้ดูดนิ้วดูดอะไรเสร็จแล้วก็เนี่ยตามจุดยุทธศาสตร์หัวนมอะไรเงี้ยมันเป็นจุดที่ดีนะฮะ เหมือนเหมือนอย่างผมเหมือนกันบางทีผมอยากหลอกหลอกล่อนะผมเคยมีแฟนบางคนที่เขาไม่ใช้ปากทำออรัลให้ผมก็จะเอาเหมือนของขนมหรืออะไรที่เขาชอบเนี่ย มาถ่ายตรงนั้น <laughs> เขาก็ เขาก็หลงกลมาเล่นเกมตามแล้วหลังจากนั้นเขาก็สามารถใช้ปากให้ผมได้โดยที่เขาแบบเขาไม่เคอะเขินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองดูไอ้พวกนี้มันเป็นกุศโลบายที่มันแบบ อาจจะดูทะลึ่งอ่ะแต่มันสำหรับคนสองคนอ่ะเราไม่ได้ไปบอกใครว่าเราเล่นอะไรกันบ้างเราทำอะไรกันบ้างถูกไหมฮะมันก็สามารถกระตุ้นในสิ่งที่บางคนไม่เคยทำให้เขาลุกขึ้นมาทำได้อืมใช่ไหมฮะอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมลองกับตัวเองนะแล้วผมชอบมากๆคือสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เนี่ยแนะนำนะว่าต้องเป็นของญี่ปุ่นหรือไม่ก็เกาหลีแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยไอ้ลูกใหญ่ๆคุณเคยเห็นไหมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นที่มันจะอยู่ในไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างวิลล่าอย่างกูเม่อย่างเงี้ยที่มันจะลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ลูกใหญ่ๆเลยนะแล้วเราคุณกัดไปเนี่ยไอ้สตรอเบอรี่พวกเนี้ยน้ำมันจะฉ่ำกัดไปปุ๊บน้ำมันเยิ้มออกมาเลยและไอ้น้ำที่เยิ้มมาเนี่ยมันหวานมากเลย ไอ้สตรอเบอรี่เนี่ยผมค้นพบตอนผมไปเที่ยวญี่ปุ่นกับแฟนคนหนึ่งแล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่มากินปกติผมไม่ค่อยชอบไงสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวแล้วเขาอะเป็นคนเอามาเอามาแบบเอามาป้อนแล้วเขาบอกว่ามันหวานมากเลยสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นเนี่ยอะไรเงี้ยลองชิมดูดิตัวเองต้องชอบอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้ป้อนที่แบบ ยัดใส่ปากเลยอย่างนี้เขากัดเสร็จแล้วเขาก็เอามาป้อนด้วยจูบ มันเป็นจูบรสสตรอเบอรี่ที่มันแบบมันเซ็กซี่แล้วมันหวานฉ่ำมากเลยคุณนึกออกไหมแล้วแบบพอเขากัดสตรอเบอรี่เสร็จเขาก็ใช้ปากป้อนเข้ามาในปากผมแล้วเราก็เราก็จูบกันเอาง่ายๆเราจูบกันเสร็จแล้วไอ้น้ำสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นที่มันหวานฉ่ำเนี่ยมันก็เยิ้มออกมาแบบเข้าไปในลิ้นเราได้ชิมได้สัมผัสไงลิ้นแตะกันด้วยชิมสตรอเบอรี่เข้าไปด้วยแล้วมันมันเป็นความโรแมนติกที่มันหวานฉ่ำที่มันแบบมันเซ็กซี่มันมันเร้าใจมากแล้วแล้วอีกคนอย่างผมก็ไม่จบอย่างนั้นง่ายๆอยู่แล้วไงหลังจากจูบเสร็จไอ้ไอ้ไอ้ที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ยผมก็ก็เนี่ยเหมือนเล่นเล่นเหมือนเล่นเค้กอะเอามาทาตรงตัวตรงนั้นตรงนี้ตรงหน้าอกตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ ผัดกัน ชิมร่างกายของกันและกันในกลิ่นสตรอเบอรี่ที่มันมาจากธรรมชาติแล้ว นะลองไปทำดูนะครับแล้วแล้วคุณจะอย่าลืมนะใครไปทำแล้วได้ผลแล้วมารีวิวบอกผมด้วยผมอยากรู้ว่าคู่อื่นจะรู้สึกเหมือนคู่ของผมหรือเปล่านะครับอืมนะฮะอันนี้คือเก็บมาฝากกันง่ายๆแค่ไม่กี่อย่างอ๋อแต่จะมีคำเตือนนิดนึงนะไอ้ของบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นบางคนแบบช็อกโกแลตได้ไหมวิปครีมได้ไหมหรืออะไรเงี้ยเล่นได้แต่แบบป้ายภายนอกเนี่ยป้ายหน้าอกป้ายตรงนั้นตรงนี้แต่อย่าไปป้ายไอ้ตรงน้องสาวหรือหรืออย่าให้มันเข้าไปในในในช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเดี๋ยวเดี๋ยวล้างไม่หมดหรืออะไรเงี้ยแล้วบางทีมันไม่ค่อยสะอาดเลยเท่าไหร่นะฮะคือเล่นเล่นแต่ให้มันมี limit นิดนึงแล้วให้มันพอเซ็กซี่เซ็กซี่โรแมนติกน่ารักนะครับอยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็ไปถามผมใน ไลน์ แอดหรือว่าจะไปลงคอร์ส Bed Bible ก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีไอ้เคล็ดลับพวกนี้ที่ผมมีลึกกว่านี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้บอกคุณนะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณกำลังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบทรักของคุณความรักที่มันลึกซึ้งที่มันเป็น secret สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิกนะครับวันนี้ผมมีคอร์สพิเศษมาฝากกันนะครับเป็นคอร์สที่ผมกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ความรู้ทั้งหมดที่ผมมีมาในคอร์ส Bed Bible ครับคอร์ส Bed Bible คืออะไร Bed Bible คือคัมภีร์สำหรับแก้ปัญหาเซ็กส์ให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็กส์กับคู่รักหรือเซ็กส์กับตัวคุณเองเชื่อไหมฮะว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยไม่รู้จักว่าตัวเองมีจุดเสียวตรงไหนเนี่ยฮะในบทเรียนของผมจะบอกว่า G-spot มีตำแหน่งอยู่ตรงไหนคุณจะหามันเจอได้ยังไงรวมไปถึงเคล็ดลับในการสร้างความสุขให้ตัวเองคุณจะสามารถทำความรู้จักกับผู้ชายได้มากขึ้นครับตำแหน่งไหนบ้างในร่างกายผู้ชายเนี่ยที่เวลาคุณไปสัมผัสโดนเขาจะเกิดความรู้สึกเกิดความต้องการทางเพศหรือเกิดความเร้าใจการรู้จักวิธีใช้มือกับผู้ชายในคอร์สเนี่ยผมจะมีวิธีบอกเลยว่าเริ่มต้นยังไงแล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณใช้มือเนี่ยพอๆกับคุณใช้ปากหรือใช้น้องสาวของคุณเลยนะครับสามสิบ position sex ให้เป็น matching กับน้องเคคุณจะสามารถใช้ท่าทางไหนที่มันจะทำให้คุณและเขาถึงจุดสุดยอดเรื่องเซ็กส์เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากต่อชีวิตคู่ปัญหาความนอกใจหรือความไม่ซื่อสัตย์เรื่องเซ็กส์เนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญเลยฮะที่จะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยยั่งยืนยาวนานอย่างมีความสุขอย่างในคอร์ส Bed Bible ของผมเนี่ยนะฮะมันมีหลายวิธีเลยฮะที่ที่ให้คุณสามารถบำบัดความไม่ตื่นเต้นของเซ็กส์ของคุณได้กลิ่นสีภาพต่างๆพวกเนี้ยมีผลต่ออารมณ์ทางเพศของผู้ชายและตัวคุณเองทั้งนั้นเลยและสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับในการที่คุณจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนหรือกับคู่รักมีความสุขคือคุณต้องเข้าใจความต้องการของเขาครับทุกอย่างเนี่ยที่รวบรวมมาใน Bed Bible เนี่ยจะเป็นคำตอบให้คุณไขปัญหาแก้ปัญหาพัฒนาแล้วก็สร้างความสุขให้คุณได้มากขึ้นทั้งต่อตัวคุณเองและต่อคู่ของคุณนะครับแล้วเจอกันครับ